สวัสดีครับ วันนี้พี่แม็กจะมาทำช็อกโกแลตมหัศจรรย์ครับผมไปดูกันว่าทำง่ายหรือยากแค่ไหนไปดูกัน อย่างแรกเติมน้ำใส่หม้อให้พอประมาณ เพื่อที่จะไปต้มช็อกโกแลตให้ละลายครับผม นี่ประมาณนี้เลยทุกคนได้แล้วไปกัน เปิดกันได้เลยทุกคนโอ้ไม่ติดโอ้ติดแล้ว รอจนน้ำเดือดเพื่อใส่ช็อกโกแลตลงไป น้ำเดือดแล้วใส่ไปได้เลยทุกคน ประมาณนี้ครับผม หยิบทัพพีแม่มาจิ้มดูว่ามันละลายหรือเปล่าทุกคน นี่ใกล้ๆละลายเลยนะรออีกแป๊บหนึ่งครับผม สังเกตดูได้ว่าถ้ามันละลายนะทุกคนมันจะนิ่มๆนะทุกคนนี่ใกล้ๆละลายแล้วนะแบบนี้นะทุกคน เฮ้ยละลายแล้วเนี่ยนี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วผมไปดูกัน เตรียมภาชนะใส่น้ำแล้วใส่น้ำแข็งเพื่อให้เกิดความเย็น หยิบช็อกโกแลตขึ้นมาได้เลย ก็จะใช้กรรไกรตัดซองครับผม เพื่อที่จะไม่ให้รูใหญ่เกินไปตัดกันเลย นี่ประมาณนี้ พี่แม็กก็จะวาดเป็นรูปดาวครับผม ใครอยากจะวาดเป็นรูปอะไรนั้น ตามใจชอบได้เลยทุกคน นี่ได้แล้ว ทุกคนมันเริ่มแข็งตัวแล้ว คนมันเริ่มแข็งตัวแล้ว นี่ครับผมทุกคน พี่แม็กก็จะเอาขึ้นนี่หน้าตาของมันจะเป็นแบบประมาณนี้ครับผมทุกคน เฮ้ยหักทุกคน นี่ใครทำตามพี่แม็กก็ทำได้เลยนะครับผมไปสามารถดูคลิปพี่แม็กได้เลย